พี่น้องเบิ่งทาง ทางมันแล่นปื๊ดอย่างงามครับผม พู้นน่ะ โอ้ ทางงามแฮง ขวย เบิ่งทางแล่น เบิ่งฮอยกะใส่ ขาวจากภาค คิดว่าจั่งใดก็ต้องถืกแหละพี่น้องครับ หนูขาต่ำนั่น หูมัน หูบ่ใหญ่ ใส่หลังแรก เรียบร้อยครับผม หลังแรกก็โดนเลยจ้ะ หลังแรกก็โดนเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้โห ตัวสวย หนูพุกตัวนี้พี่น้องครับ ว่าหนูขาต่ำ ปูเผาเรา สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มาบักไกล มาเจอฮอยเขาใส่ ก็สิได้ใส่คือเก่าตัวพี่น้อง ฮอยเขาเจ้าใส่เหรอ แต่ว่ายังมีฮอยหนูแล่นอยู่ นี่ หนูแล่นมื้อเช้าอยู่นี่ เดี๋ยวแต่หนูน้อยละวะนี่ บักใหญ่เขาเอาไปกินละวะ ดักตามฮอยเก่าเขาครับ บ่วงเขาก็บ่ทันถอดอยู่เด้อพี่น้อง เหยื่อกะเหยื่อเก่านั่นล่ะ แช่ตู้เย็นเอา ใส่บ่ทันหมด กะปู สิไปใส่ของเก่านำครับ มาใส่บ่วงสักสองสามหลัง นี่ ดีด ดีด บ่อยู่เลยครับ มีแต่ดีดไว้ครับ เราจะเข้ามาดม ดีดเลยเด้ มาขวัดไว้อยู่หั่น ทางในเลย น้อง ให้หนูขวัดอยู่ แสดงว่ายังมีตัวอยู่ เขาเจ้าใส่ตะบ่วงนะครับ แถวนี้ บ่ค่อยใส่กับคือผม มุดเข้าไปใส่ ไปพี่น้อง ขอใส่ก่อน พี่น้องเบิ่งทาง ทางมันแล่นปื๊ดอย่างงามครับผม พู้นน่ะ โอ้ ทางงามแฮง ใส่บักหลายแหละครับ ไปใส่หน่อยๆ เพื่อ พู้นน่ะ เปียกขวย ฮอยแล่นเต็มเลย งามแฮงครับ เพีย แล่นออกไปนำป่าไป เพีย ฮอยขวัดใหม่ๆ เลยครับเนี่ย จังๆ ใส่จุ่มมันอยู่นี่แหละ บ่ไปดอกบ่องหัน บ่องหันใส่ตะบ่วง หนูขาต่ำเหรอวะนี่ ขอใส่ก่อนพี่น้องครับ งามแฮง บอกเลยครับ งามแฮง หนูน้อยดอกพี่น้อง หนูขาต่ำ คิดว่าเป็นหนูขาต่ำเหรอครับ ห้อยตีนหน่อยๆไหม เพียบเลย ขี้ไต้กับไส้ครับลองมึง ใส่ใกล้ๆกันเลย นี่ ทาง บ่วงกับไส้อยู่บ่หลายหลังดอก หลังหนึ่ง คุณหลังหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเมืองขวย เมืองทางเรียน เมืองห้อยกับไส้ ขาวจากภาค คิดว่าจังไดก็ต้องถือกแหละพี่น้องครับหนูขาต่ำเหมือนหวน หูบ่ใหญ่ แต่ละบ่วงเขาหลังหนึ่ง เก็บบ่หมด ห้อยหนูเรียนจน ลวดเบอร์14คือกันตัวนี้ กับ12หลังครับ ได้หมดหลายเลย เดี๋ยวมองคลิปที่แล้วเฮา ใส่ไปหันละบ่ไปเมืองดอก ก็จะบ่วงละเดี๋ยวไปยามมื้ออื่นเช้า มายามอันนี้ก่อน ค่อยไปยามบ่วง เฮ็ดบ่วงเขาเจ้าใส่ก่อน ของเซียนเหรอวะนี่ ผมก็เฮ็ดน้ำบ่เป็นมันยาวโพด ของเซียนเพิ่น มาใส่ไว้เล่นๆจักหลัง มันบ่เข้ากลับพี่น้อง โอ้ทางมา บ่ดี ใช้ไว้เล่นๆซื่อๆนะครับ ฟังละหกหลัง หมายเก่าเขา หนูขาต่ำ เหยื่อปูกับขี้ไต้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเมืองหลวดมื้ออื่นเช้า ถือแท้เลยพี่น้อง คุณน่ะ ทางมันดีแห้งเลย นี่กลับเฮา ไป เจอกันมื้อเช้าพี่น้อง บ่วงหมู่นั้นปล่อยไว้หั่นละ อันนี้นะที่เป็นหนูใหญ่เด้อนี่ ขวยนี่ คนละอันกันละ นี่หลังแรกเฮา หนูมันแล่นอยู่พุ่นครับแถวนี้บ่แล่นแล้ว น่าที่ถือกลับเข้าไปแล้วถือบ่วงเข้าไปแล้วไปครับผม หมอกจางๆและควัน สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้หมอกหนาครับพี่นี่ เดี๋ยวไปงามเลยครับผม บรรยากาศ หมอกจางๆ มาครับผม ได้เวลา6 โมงเช้าเลยครับนี่ เพิ่งผมใส่บ่วงไว้ โอ้เหลืองอยู่ตัวนี้ ใส่บ่วงล้องเมืองครับบามังนี่มันสิเลียนบ่ เลียนนี่หลี บ่ถือ หนูหน่อย ไม่มันเลียนด้วยตัวนี้ มีหนูอยู่ แถวนี้ บ่ติดจากหลังเลยบ่วง ใส่เช็คไว้ซื่อ ใส่เช็คว่าหนูเรียนบ่ มาเบิ่งกลับเฮาบาน ใส่หลังแรก เรียบร้อยครับผมหลังแรกก็โดนเลยจ้ะ หลังแรกก็โดนเลยนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โหตัวสวยหนูพุกตัวนี้พี่น้องครับว่าหนูขาต่ำ ปูเผาเรากรู กรู <laughs> เด็กกู้แต่หลังแรกเลยเป็นไหนพี่น้องครับหมายเก่าเขา หมายเก่า หลังนี้บ่อครับบ่อเหรียญ ตัวงามเลยล่ะ1มาแล้วจ้ะ1-0จ้ะ ยิงไปแล้วนะฮะ พ่อหนุ่มคนนี้ เน้นไฟแต่พุ่มนี่พี่น้อง โอ้ บ่ถือ บ่วงกับบ่ถือ บ่วงกับบ่มีห้อย เอาออกเดี๋ยวมาใส่ไหม มานี่ไปหาใส่ทางอื่น หนูยังเดียหลายอยู่ มันแล่นอยู่ เดี๋ยวเขามาใส่ไหมครับ นี่ได้ใส่บ่ บ่ได้ใส่ โอ้ย หนูน้อยอีหลีพี่น้อง หนูขาต่ำน้อยครับนี่ <laughs> โอ้ย ลูกมัน ลูกหนูขาต่ำ เบิ่งครับ น้อยบ่ เอาไปก่อน มันเฮ็ดได้บ่นี่ น้อยปานนี่ นั่น ถืกอีกแล้ว โอ้ย ตัวน้อยครับพี่น้อง ตัวที่สาม น้อยคักน้อยแน่ เบิ่งครับ มันสิเฮ็ดกินได้บ่นี่ ทางนี้บ่ถืก หมดแล้ว ฝั่งนี้ ลูกหนูขาต่ำครับ ตัวน้อยครับ โอ้ย ถืกมือเจ้าของ <laughs> เหล็กถืกมือเจ้าของ เจ็บแท้เลยพี่น้อง โอ้ย มึงตำบ่วง ยองหมด โอ้ ถืกแล้ว หนูขาต่ำน้อยครับพี่น้อง เสียงหยัง นี่ นี่ตัวน้อยๆ เลย แม่มันขอไปกินเหรอ แดงก้อยว่าซั่น ถืกอีกครับผม ยิงไปแล้วครับ 5 ประตูต่อ 0 ครับผม <laughs> โอ้ย มีแต่หนูน้อยพี่น้อง เบิ่งโตไหม ลูกหนูขาต่ำครับผม เบิ่งนี่พี่น้อง ถืกอีกเด้อครับนี่ ตัวน้อยคักน้อยเนี่ย แต่ได้ตนแท้ เฮ็ดจั่งใดได้ มันถืกเนาะ หนูพุกมีตัวเดียว เบิ่ง เดี๋ยวเราไปยามบ่วงอีก บ่วงเขา ขี้ไต้บ่เข้าครับ แม่มันเขาเอาไปกินเหรอพี่น้อง กินแตะลูกไว้ให้นี่ละ ลอกหนังได้บ่เนาะ บอกแล้วมันต้องเป็นหนูขาต่ำ เมื่อแล้วครับ บ่ถือแล้ว นี่สองหลังสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวบ่วงอีกประมาณ20กว่าหลังครับ หาแต้มแล้วพี่น้อง มีแต่หนูน้อย เอ้บ่วงคือใส่น้อยแต่น้อยอยู่นี่แม่นบ่เนาะ ผมเน้นใส่แต่อยู่นี่ เลยได้แต่หนูน้อย โอ้พวกไต่ขี้ไก่เดียน ไต่จนสวยแต่ เอ้บ่วงเขามีแค่นี้บ่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับมาใส่มุมนี้ มุมนี้น่าจะเป็นหนูใหญ่เด้อ แล้วนี่หนูน้อยครับ หนูใหญ่อยู่แถวท้ายพี่ ช่วงแรกเลย แถวนี้แหละ มองใส่จุ่มไว้มีแต่หนูน้อยครับผม <laughs> โอ้ เดี๋ยวมาใส่ไหมพี่น้อง ห้อยแลนเพียบอยู่ อย่า เขาเจ้าใส่ ห้อยเขาเจ้าใส่ แม่นหมดนี่ ไปพยายามบ่วงกันครับ บ่วงเขา หลายหลังเลยล่ะ เมื่อท่านถอดออกตั้งหมู่บ้าน ไปครับผม ไปพี่น้องครับ6 โมงกว่าแล้ว สวยแล้วมื้อนี้ บ่ใส่ไฟกับบ่แจ้ง โอ้ยบ่แล่น มันมีฮอยแล่นเลยพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปกินแล้วบ่นี่ ซื่อๆอยู่ แล่นมามุมนี้บ่เหลือเด้อนี่ มุมนี้เฮาได้บักใหญ่ไปแล้ว 7 ขีด บักใหญ่ ลุยน้ำ มื้อนี้ใส่ตะบวงไว้ ห้อยมาขวดไม้ตัวนี้พี่น้องเต็มเลย เพีย สิได้มาใส่อีกเด้อนี่ เว้นไว้ก่อน อาญะอยู่บ่วงเฮา เฮ้อบ่แล่นมื้อนี้ มื้อนี้โอ๊ยแล่นอยู่ตัวนี้หลังนี่ เหลือแต่หนูน้อยพี่น้อง ไว้มาขวัดหากินอยู่ทางพุ่นอยู่ เดี๋ยวเขามานำมันอีก ใส่อยู่เหมือดปีละ เอาเลี้ยงใส่บ่วง ปิดไฟกันนะ เห็นอยู่ดอก มันหูแล้วมันบ่แล่นเลยเดี๋ยวนี้ บ่ถือพ่อหลังเนาะบ่วงไว้ ซื่ออยู่ บ่วงบ่หมานเลยบ่วง กลับติดกระจายพี่น้อง บ่วงไม่ทำงาน เบิ่งได้แบ่งบักหลาย ไปแบบ อย่างที่อ่ะ บ่แหลนเลย ทางงามๆนะ เก็บเอาเหมือนสมบู มัน น้อยลงเขาก็เฮ็ดไปแค่นั้นแหละครับ <laughs> ถ้ารู้สึกว่ามันน้อยลง เฮ็ดใหม่ บ่ยากบ่วงก็ซื้อ บ่ได้ซื้อคือกับดักดอกพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดแล้วถูกๆ15 บาทบ่วง หลังใส่อยู่นี่ไปใส่ก็เห็นหลังเดียวครับ ใส่ไว้สองหลังเลยพี่น้อง ใส่บ่วงไว้สองหลัง หายหลังหนึ่งครับผม เฮ้ยพาไปใส่น้อนี่ ผมใส่บ่วงไว้สองหลังครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวหาก่อนนะพี่น้องครับ บ่วงหายหลังหนึ่งครับ เนี่ยใส่ไว้นี่แหละนี่ มันพาไป ย่างมาบักไก่เลยพี่น้อง หาบ่เห็นเลยครับ บ่วงหายครับผม ใส่ไปสองหลังไหม ที่เป็นพวกไต่ขี้เดียนเอาไปครับ ย่านอยู่เด้อครับนี่ ใส่ไปพุ่นบ่มาหนาสิพามาไก่ปานนี้ หนูซื้อไหม คนเอาไปแล้วล่ะ ก็สิถือกแล้วครับ เป็นมุนๆอยู่ไหม ใส่ไปสองหลังเลย หลังหนึ่งอยู่นี่ ทางบางๆนี่ เสีย หาบ่เห็นครับผม เขาเจ้าเอาไปแล้วล่ะ ติดมันก็สิฮ้องตั๊ว ไปสรุปผลงานกันครับมื้อนี้ ติดกระจาย ตัวบ่ใหญ่ หายหลังหนึ่งครับบ่วง เมืองพี่น้อง โอ้ย กระเท้าตัวเดียว 5 แต้มเลยพี่น้องครับ บ่ธรรมดาเลยครับ 5 แต้มเลยครับผม <laughs> ลอกหนังเอา ลอกหนังแล้วก็ทอด กินได้อยู่ เฮ็ดอย่างอื่นก็สิบ่ได้ดอก หนูรุ่นนี้ น้อยโพด ลูกหนูขาต่ำครับผม พี่น้อง ใส่เดียวกันหมดเลย แม่มันเขาเอาไปกินเหรอ นี่พันนี่ละเท้ากูมู พอสิขัวได้อยู่ เอา ก็ถือว่าหมานคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย ตัวน้อยมันเคยน้อยจริง กลับก็มีแต่แข็งๆ ครับ บ่วงเสียหลังหนึ่งครับผม หาบ่เห็นเลยพี่น้องครับ เบิ่งเรื่องเขาใส่ มันน้อยๆ เลย มันบ่เข้า 5 แต้มนะจ๊ะ สวยๆ จ้า แจ๋ว นี่นะครับผมผลงานเอามื้อนี้ <laughs> สวยแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ มื้อนี้มาสวย 6 โมงเช้า 6 โมงกว่าแล้ววะ ไป เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ น้อยๆ แน่ๆ เอาเหมิดละพี่น้องครับ มันเหมิดละหนูช่วงนี้ บ่ต้องห่วง ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อครับผม ช่องน้อยๆ ของคนอีสานบ้านเฮา แลงไปหมายใดกะติดตามกันเบิ่งครับผม บ่ต้องห่วง ผู้ใดสายล่า มักเบิ่ง กดติดตามไปเลย มีคลิปให้เบิ่งซุมื้อครับผม ฝากไว้นำแน่ ใกล้ปีใหม่แล้ว หาล่าข้ามปีคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง ปีนี้ ไป ขอบคุณครับผม